โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยแล้ววันนี้ก็ผมบอมแล้วก็โฟเอสนะผมแล้วก็บูมครับผมแล้วก็
ตาพิตาพิตาแซดสี่
เออพี่ต้าครับผมเซซีครับผม
ครับ
แสก
แซดซีซีซีอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยครับผม
เยโด
โคตรจังเลยวะ วัดวัดวะ
<laughs> ก็กด
โคนิจิวะ
ใช่ครับผมกดก็คือ เราจะเอาชุดเกราะที่ต่างสายพันธุ์นะผมมา battle กัน
เยโดเอาว่ะ
นะ จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับผม
สายพันธุ์
โอเค
โอเคครับผมจังหวะนี้ก็
เตรียมชุดก่อนไหม
ชุดเกราะของชุดเกราะของฝั่งเราก็เป็น
<laughs>
obsidian นะครับผมก็ฝั่งไม้กับพี่พี่พี่ต้าครับผมเป็น
พิตา
เป็นอะไรวะ
เป็นเบนล็อกเบนล็อก
เป็นล็อก
คือคือมันอึดมากอะชุดเขาอะแล้วดูชุดเราดิ
แต่ดูโกง
โอ้โหหันกลับมาเป็นขี้ไก่เลย
จะโดนว่าแดงโกงปะเนี่ย
โอเคครับผม
โดพิตาดูเลือดดิดูเลือด
ทำไม
อะไรนะ
เดี๋ยวเตรียมชุดก่อนมาเตรียมชุดให้เตรียมของเตรียมอะไรให้เสร็จก่อน
โอเค
เสร็จแล้วครับผมผมเร็วครับ
โอเค
บูมดูเลือดดิ
เลือด
สำหรับใครทีมใครก็อย่าลืมเม้นนะผมสำหรับทีมทีมเราก็ทีม เบสล็อกเอออีกอีกฝั่งหนึ่งก็ obsidian ครับผม เยโดมาแล้วอ่ะทีมมา
ไปครับผม
เราเราต้องตีกันเองหรือว่าอะไร
แล้ว ไม่พี่ตาเราทีมเดียวกันแต่ว่าแค่อยู่คนละนั้นอ่ะ
อ๋อ
พี่ต้าต้องมาตี obsidian
ตีฝั่งนั้นอ่ะ
อ๋อ เลย
เล่นสักมันจะแข่งกันสามตาพี่
โอเค
โอเคพี่ตาลงมาดิลงมา
มาลงลง
ลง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 
ลงเลยใช่ไหม
ลงลงลง
ลงมาลงหน่อย
ลุย
ลงลงโอ้ ครับผมไม่ผมอยาก
อันนี้ดาบจะโหดนิดนึงครับผมแม่งกว่าจะสู้กันตายแม่ง โอเคมา
ถ้าจะอาจจะตายครับผมเดี๋ยวรู้จริง
ได้วะ
เอาเลยไหมบอมนับเลยนะ
เอาเลยไหม
สาม
สาม
สอง หนึ่งเอาแล้วครับ
มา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 
ออกมาได้รวมกลุ่มผมไหมตา โอ้ยโอ้โหแม่งรู้สึก
พี่ต้า
เอ้ยโอ้โหบอมมาเอ้ยบูมมาหนึ่งก็จัดเลยอ่ะ
ใช้ขวานเหรอ
โอ้โดนลุมฮะ
ฝั่งเขาน่าจะแบบเลือดน้อยน้อยกว่าแบบช่องหนึ่งไหมผม
ฮึอือหืออือหืออือหืออือ
อือหือสุดยอด
ไม่แน่ใจครับ
โอ้อือหืออะไรอะไรพังไป
เยโดเยโดเยโด
ปุ๊บออกมา ต้า
โอ้ยชิบหายแล้วล่วง
พี่ต้าตกลงมา
เอสเค
อืออืออือพี่ต้าพี่ต้าพี่
พี่ตาใจเย็นพี่ตาอย่าตาย
พี่ต้าพี่ต้า พี่ต้า
ล่วงล่วงล่วง
โอ้ยเลือดเลือดเขาไม่เยอะ
ทำไมไปลุมพี่ตาคนเดียวเฮีย
อือเอออือเออไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
อืม
แอฟริซัตเตอร์
โอ้ยแตก
เย็น
แตก
แตก
แตกหนึ่งครับผม
เลย
หนึ่ง
ไม่ไม่
แตกหนึ่งเสือกได้ไหมเลย
เฮ้ยของล้นเหรอ ชิบหาย
ใช่
ของกระจายไหมล่ะมึง
อย่าอย่า อย่ามาเอ้ยพี่ตาพี่ตา
มึงไม่เก็บของแล้วขึ้นไปที่เดิม <laughs> ของกระจาย
ตัวแจก
เอาแล้วครับศึกวันวีวันครับผม ตึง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 เฮ้ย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 
อือ เฮ้ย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 
อะไรมาเรื่องเกิดขึ้นเรื่องเกิดขึ้น
อือ
วันนี้งงเลยธนูอย่างไรเ
โอ้
นี่แตกสอง
จเดอ ร์รอบแรกครับผม
double kill
ฝั่งเบสล็อกเป็นฝั่งชนะนะผม
ยอด
ยังไงก็
โอเคมา
ใน
ง่า
รอบสองรอบสอง
ตอนนี้เป็นรอบรอบที่สองครับผมรอบที่สอง Final Step เจอไปดิพี่ตา
เอ้ยเอ้าเฮ้ย
พี่ตา
มีคนมีคนแบบแคปมาครับผม
พี่ตา โอ้โหลุมครับผมลุมชิบหายแล้ว เราต้องหนี
เอ๊ะจะไปไหน
<laughs> พี่ตา
ตัวเธอ
เรามาจุ๊บกันเฮ้ย
นี่
อุ้ยพี่ตา
เฮ้ย
อู้อู้จักกี้จักกี้จักกี้ อุ้ยไม่ทันนะผมเรากินแอปเปิลไม่ทัน
แตก
กินทันนี่มันมาฮิวทีหลังเนี่ย
วิ่งไงผมวิ่ง
บูมวิ่งไม่ได้ชิบหาย
โดนลุม
ทำไง
ลุมลุม
โดนลุมสกรรมยำตีน
ลุม
จุกจุกจุก
วันนี้เราต้อง
จุกจุกี
เฮ้ยเกือบลงแล้วว่ะ
จุกี แก๊กแก๊กจุกมันเออ่โอ้โ
นี
เย็ดโด double kill แล้วนะ
ห
อะไรอะไรจะเล่นหลังไม้เหรอ
อะไรอะไรอะไม้อะไรไม้ <laughs> อู้อู้
มาโหด มาโหดอะไร
จะเล่นหลังไม้เหรอ
พี่ตา พี่ตา ซ้ายขวา
หลังไม้นี่คือหลังไม้นะผม
ซ้ายขวา
อันนี้ไม่นับรอบนะนับไม่นับรอบ
อุ้ย โอ้ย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 
ไอ้ยี่ป่ายมาอีกคนนึงแล้ว
โอ้ย โอ้ ปิว what the งานนี้ไม่ยอมงานนี้ไม่ยอม
บอกเลย สู้ไม่พี่ไม่ได้หรอกบอกให้ลุมเลยมาให้ลุม มา
ฮึ
โอเค
ฮึ
โอเคโอเคโอเค
ฮึ
ไม่ไม่ไหวแล้วจะตายจะตายแล้วตาย
โอเค
เฮ้ย
โอเค
แล้ว
มันคือดินแล้ววะ
เย็ด <laughs> คือดินเหนียวไงแบบมันจะเหนียวไงแบบตอนเราเดินหนึบอะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเจอรอบที่สามผม
โอเคครับผมตอนนี้เป็นรอบชิงครับผมรอบที่สาม
รอบสุด รอบสุดท้ายผม ฝั่งเองมันจะมีของเพิ่มเนาะใช่ไหม
<laughs> เรามีอะไรอ่ะ <laughs> เรามีของที่
โอ้ใจเย็น
เกาเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรของที่เติมบัตรทูอะ
น็อตว่ะน็อต เย็ดโดยิงข้ามตรงนี้เลยเหรอ
<laughs> โอเคครับผมไปลุยกันเลย
มาเลยเลย มาแล้วครับผมแอบจุกก่อนจุกทีเนี้ย
น็อต มันอาจจะช่วยอะไรก็ได้ พี่ตา พี่ตา
ทำไม
เฮ้ย
พี่ตา
ว่าไง
พี่ตา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหแม่งเลือดมาสามชั้นเท่ากับ
กลับเข้าบ้านก่อน
พี่ตา
เรา
ปล่อยไว้ก่อน
มาดิ
โอ้ย
นี่ไงเกาเหรอ
นี่ไง
แอปเปิลนอต
อืออือ
เอามา
เก่าเหรอฮะฮะเก่าเหรอ
เราไม่สามารถเข้าฐานคนอื่นได้นะครับผม
บูมเก่าเหรอเราพงนะบูม
อ๋อไม่ไม่สามารถเข้าได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่รู้ครับผมตั้งกฎใหม่
อ๋อ อ้าว
เราช่วยด้วยพี่ต้า
นี่นี่ไง
อืออือ
ที่มันโหด
เอ้า what the fuck ติด
เฮ้ยติด เอ้ยโอเค
นี่ไงกระโดด
โอ้โอ้
อืมไม้ ไม้ ไม้ ไม้
โอเคโอเคโอเค อุ๊บอุ๊บเยดโดมาแล้ว เขาเปิดอันติแล้วผม
เอ้าอยู่ดีมีคนลอย
เรา
จะคลิกไปเลย
จะได้คลิกเวอร์ชันหนึ่ง <laughs> คิดไงพี่ตาคิดไง
โอ้ยเด็กกิ่งเลย
เนี่ย เสร็จแล้วรำคาญตีกระติบกระติบเป็นข้าวเหนียว
ทึบทึบ เฮ้ยทำไมกูต้องถือดาบวะกูติดดาบนี่วะ ดาบมันฟันเร็วไง
อะไร อะไร
ชุดแตกที่หว่า
ทำอะไร
โอ้ย ไม่
ทำอะไร
ไม่
ทำอะไรกินอะไร
ไม่ ไม่
อะไรอะไรบอมอะไรบอมอะไร
ขนาดกินน็อตแล้วนะเว้ย ยังควบคุม
ฝั่งเราแม่งของจริงไงอะ เฮ้ยลืมดูเลือดชิบหายโอ้
เอ้ย
<laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยอะ
แตกหนึ่ง
ฆ่าไม้
เฮ้ยไม่ได้เราต้องแบบเราค่อยหลังไมค์กันเดี๋ยวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ได้ละมันไม่ได้ละ
อ๋อค่อย มามาเราช่วยช่วยช่วยยิง
เฮ้ย
นี่สองที่จะเข้า
เฮิบ
อื้อ
เฮิบ
โอเค
เฮิบเฮิบ
อื้อเรา เรา เรา
เฮ้ยมันมีคน support ว่ะ
นะ
มี support พี่มี support
ไอ้โกง
บูมอย่าออกมานะบูมอย่าออกมานะ
นี่อ้าวยิงไม้เฉย
ไม่ออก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 
เฮียแม่ง เอ ดี ซี หรือเปล่าวะยิงยิงฟรี
พี่พี่ตอดอยู่ตอด
ไม่ได้ไม่ได้เราแค่ตายแล้ว
บูมบูม
เฮ้ยอย่าบ้าเฮียพี่ tag team เรียกหมด
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
tag team
เข้าไป
เขาอยู่ในที่อยู่แหละวะ
ไม่ได้ใครเอ้ยจุ๊บอ่ะ
เข้าบ้านดิ
เย็ดโด
เอา ล่อขาบ้าน
เอาไปตาหันหลังไมค์กันพี่ตาฆ่ามัน
รู้จักพลังพระเจ้าเปล่า
เดี๋ยวจะบวก
ใคร ใคร
เนี่ยพี่มันมีแค่คนเดียวที่ชนะเกมเนี้ย
อ๋อใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชิบหายแล้ว
นี่โหมดวิเศษจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้มันขี้โม้แล้วพี่
โคตรหิว
โอ้โอ้ใจเย็นเฮ้ยผมติดแล้วอ่ะ เอาลงเฮ้ยบูมไม่รู้สึกเก็บเหรอ
มันเจ็บ
ไม่เจ็บไม่คานไม่เจ็บไม่คาน
เอาเอาชิบหาย ลงผิดหลุม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้บูม
ชิบหายลงผิดหลุมพี่
เดี๋ยว
โอเคก็คลิปนี้ก็ก็ขออวสานไปเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดใคร
เออ เออ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดเก้าอี้ด้วยนะฮะ
เดี๋ยวอะไรคือเก้าอี้
แชร์ไง แชร์ไง
เอากดแชร์ไงโอ้โหไม่รู้
โอ้มุกอย่างงี้
โอ
เรื่อง
้
จบแล้ว
ยตามมุกไม่ทัน
โอเคครับผมบ๊ายบาย
ก็อย่าลืมอ่ากดติดตามทั้งอ่า
สี่คน
สี่ผู้นำนะ เอ๊ะสี่ตัว
สู้
สี่คนดิ
<laughs> สี่ตัว
อ๋อคือสี่ตัว
พี่โอ
สี่ตัวกันหนึ่งคนนะครับ
<laughs> ใครใครใครสี่ตัว
พี่คนพี่คนพี่คน
ใครหนึ่งคน บ้าผมคนต่างหาก
นี่นี่โอ้
เดี๋ยว ที เอ็น ที มาจากไหน
โอเค